คินดาอิจิยอดนักสืบ ตอนที่สอง หมู่บ้านแปดหลุมศพ บทที่สอง part หนึ่ง บุคคลที่น่าสงสัย โมริมิยาโกะอยากกลับหมู่บ้านแปดหลุมศพภายในสองสามวันนี้ แต่เพราะเหตุว่าเธอเป็นผู้หญิงอีกทั้งนานๆครั้งถึงได้ออกมาจากบ้านนอกสักที เธอจึงอยากไปซื้อของ และแวะไปหาเพื่อนที่อาศัยอยู่แถบฮันชิน และยังอยากไปดูละครเวที ซึ่งไม่ได้ดูนานแล้วด้วย มิยาโกะอยู่ต่ออีกหนึ่งวัน พวกเราเลยออกเดินทางมา หมู่บ้านแปดหลุมศพ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน คิดดูแล้ว นับจากที่มีคนมาสืบหาผมทางวิทยุ และผมไปสำนักงานกฎหมายสุวะครั้งแรก ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ผ่านมาแค่เดือนเดียวเท่านั้น สำหรับผมถือว่าช่างเป็นหนึ่งเดือนอันวุ่นวายและน่าเวียนหัวเสียเหลือเกิน มิยาโกะโทรศัพท์มา ชวนผมให้ไปเป็นเพื่อนเธอเพื่อซื้อของ ดูละครเวที ผมเลยไปเยี่ยมบ้านทนายสุวะทุกวัน จนกระทั่งถึงกำหนดออกเดินทาง ตั้งแต่เกิดมาผมมีโอกาสติดต่อกับเพศตรงข้ามน้อยครั้งมาก ผมจึงดีใจจนอธิบายไม่ถูก เป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานระทึกใจ ขณะเดียวกันสัญญาณเตือนรางๆตั้งแต่แรกภายในใจ ซึ่งอาจเรียกว่าความกังวล หรือความไม่สบายใจ หรือความกลัว ไม่สิ เป็นความรู้สึกผสมปนเปต่างหาก นับวันก็ยิ่งหยั่งรากลึกลงไปทุกขณะจนเหลือแต่ความหดหู่หมดหวังเข้าครอบงำ นั่นคือทนายสุวะกับโมริมิยาโกะมีเรื่องต้องบอกให้ผมได้รู้อยู่แล้ว แต่คงนึกสงสารที่ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดในคราวเดียว เพราะคิดว่าผมคงต้องช็อกอย่างแรงเป็นแน่ จึงอาศัยจังหวะที่ผมกำลังไปไปมามายุ่งเรื่องการเดินทาง เล่าเหตุการณ์สยองขวัญอันเกี่ยวกับการกำเนิดของผมให้ฟังทีละนิด เรื่องเหล่านั้นคงถูกเขียนเพิ่มลงเป็นบทนำ ผมถึงไม่ได้เขียนลงตรงนี้ ไม่สิ ผมไม่อาจทนเขียนได้ต่างหาก ความขัดแย้งระหว่างพ่อกับแม่อันเจ็บปวด และน่าสะพรึงกลัวขนาดนั้น ผมในฐานะลูกจะเขียนลงไปได้อย่างไรกัน โอ้ แม่ช่างน่าสงสาร ผมเพิ่งมาเข้าใจในบัดนี้ถึงสาเหตุที่แม่มีอาการคลุ้มคลั่งน่ากลัว ซึ่งทำให้ตัวผมในวัยเด็กรู้สึกเจ็บปวดใจ แต่ขณะเดียวกัน ผมก็ยอมรับสาเหตุของรอยแผลเน่าขยะแขยงทั่วร่างเหล่านั้นของตนเองด้วย ทั้งสองเรื่องนี้คอยตามมาบีบทรมานใจผมหนักหน่วงราวถูกตะกั่วถ่วง แต่สิ่งที่ทำให้ผม รู้สึกปวดร้าวยิ่งขึ้นอีกก็คือ เหตุฆาตกรรมสยองขวัญ สามสิบสอง ศพ ที่พวกเขาเล่าให้ผมฟังในตอนท้าย ทนายสุวะกับโมริมิยาโกะพยายามพูด อย่างเงียบๆ ให้เป็นปกติที่สุดเพื่อไม่ให้ผมตกใจ แต่ถึงกระนั้นก็เกิน ผมก็ยังตกใจสุดคำบรรยาย หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ร่างผมเย็นเฉียบเป็นน้ำแข็ง จนเกือบคิดว่าหยุดหายใจแล้ว ผมนิ่งค้างไปราวกับหิน แม้พยายามกลั้นอาการสั่น ไว้อย่างไรก็ไม่เป็นผล ร่างของผมค่อยๆสั่นขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดทั้งร่างก็สั่นสะท้านจนไม่อาจหยุดได้ เป็นหน้าที่ที่ลำบากจริงๆ ความจริงเราตั้งใจให้คุณตาอุชิมาสุของคุณทำหน้าที่เล่าเรื่องนี้ แต่คุณตากลับมาลงเอยแบบนี้ ฉันจึงปรึกษากับคุณสุวะ แล้วตกลงว่าพวกเราควรเป็นคนบอกคุณเอง ช่างน่าสงสารจริงๆ ไม่สิ มันเกินขั้นสงสารไปแล้ว จนรู้สึกว่าช่างโหดร้ายเหลือเกิน ถ้าคุณจะกลับบ้านเกิด อย่างไรเสียคงต้องรู้เรื่องนี้อยู่ดี อย่าคิดในทางไม่ดีเลยนะคะ มิยาโกะพูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกสงสาร เธอมองหน้าผมอย่างเจ็บปวด ผมกระแอมออกมาในที่สุด ไม่ครับ ผมไม่คิดไปในทางไม่ดีหรอกครับ กลับรู้สึกขอบคุณที่พวกคุณใส่ใจในความรู้สึกผม ใช่ครับ อย่างน้อยผมก็ต้องรู้เรื่องนี้อยู่ดี ในเมื่อต้องรู้เรื่องเดียวกันนี้ สู้รู้เรื่องจากคนมีน้ำใจงาม อย่างพวกคุณน่าจะดีกว่าเป็นไหนๆ แต่คุณมิยาโกะครับ ค่ะ พวกชาวบ้านคิดอย่างไรกับผมหรือครับ ถ้าผมกลับเข้าไปหมู่บ้าน พวกชาวบ้านจะคิดอย่างไรครับ มิยาโกะกับทนายสุวะมองหน้ากัน ในที่สุด ทนายสุวะพูดอย่างอ่อนโยนว่า คุณทัศยะ คุณไม่ควรคิดแบบนั้นนะครับ ถ้ามัวแต่คิดถึงคนอื่น วันๆก็ไม่เป็นอันทำอะไรกันพอดี จริงด้วยค่ะ คุณสุวะพูดถูก อีกอย่าง คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย ครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณดีครับ แต่ผมอยากรู้ไว้ว่า พวกชาวบ้านจะรู้สึกกับผมอย่างไร ทนายสุวะกับโมริมิยาโกะมองหน้ากันอีกครั้ง ในที่สุดมิยาโกะพยักหน้า ค่ะ ถ้าพูดแบบนั้น รู้ไว้ก่อนอาจจะดีก็ได้ คุณเองคงจำเป็นต้องเตรียมใจเผื่อไว้บ้าง ถ้าพูดตามตรง ดูเหมือนพวกชาวบ้านรู้สึกไม่ดีกับคุณ มาลองคิดดูแล้ว มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย คุณไม่มีความผิดสักหน่อย แต่คงไม่แปลกสำหรับพวกชาวบ้าน ที่พ่อแม่ลูกถูกฆ่าตาย และที่แย่ก็คือ สิบปีในบ้านนอก มันไม่เท่ากับหนึ่งปีในเมือง คนในเมืองชอบเปลี่ยนกลุ่ม ในสังคมบ่อยๆ เรื่องส่วนใหญ่พอผ่านไปปีเดียวก็ลืมกันแล้ว แต่คนบ้านนอกจะยึดติด เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ยังจำอยู่ได้หลายต่อหลายปี เรื่องนี้คุณรู้ไว้ก็อาจจะดีนะ เพราะฉะนั้นการที่คุณกลับไปคราวนี้ คนในหมู่บ้านบางคนก็คงพูดกันไปต่างๆนานา ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าทั้งหมู่บ้านรู้เรื่องที่ผมจะกลับไปสิครับ ใช่ บ้านนอกไม่เหมือนในเมืองหรอกค่ะ เก็บความลับไม่ค่อยอยู่ ต้องรั่วตรงไหนเข้าสักวัน ถ้าความลับรั่วแล้วสักครั้ง ทั้งหมู่บ้านก็รู้กันไปหมด แต่อย่าไปใส่ใจเรื่องนั้นเลยค่ะ อย่างไรเสีย คนเมื่อเวลาเข้าบ้านนอก ก็โดนเอาไปพูดกันสารพัดอยู่ดี อย่างตัวฉัน อายุขนาดนี้แล้วยังโสดอยู่ใช่ไหม ดูเหมือนจะถูกเอาไปว่าเสียไม่ดีด้วย ถ้ามัวแต่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อย พวกนี้ก็ไม่สิ้นสุดหรอกค่ะ ฉันเลยทำเป็นหูทวนลม คนบ้านนอกนะเรื่องมากจะตายไป แต่สถานภาพของคุณมิยาโกะกับคุณทัตสึยะต่างกันนะ ถ้าในหมู่บ้านยังมีความรู้สึกอย่างที่คุณมิยาโกะพูด คุณทัตสึยะคงต้องใช้ความกล้าและเตรียมใจให้มากพอสำหรับการกลับไปนะครับ ผมรู้ถึงถึงแรงบีบอัดอันหนักอึ้งเหมือนตะกั่วขึ้นมาอีกตรงบริเวณท้อง ถึงคนอย่างผมมักอ่อนแอ แต่เมื่อเข้าตาจนแล้ว ผมจะเกิดความกล้าชนิดที่ตัวเองยังแปลกใจ ผมพยายามปัดไล่ความกังวล และความไม่สบายใจที่จู่โจมเข้ามา ฝืนใจพูดว่า ครับ ขอบคุณมากครับที่กรุณาบอกอะไร รายเรื่องให้ผมได้รู้ อย่างที่คุณสุวะพูดนั่นแหละ สำหรับผมแล้ว ถือว่าเป็นภาระหนักมาก แต่พอได้รู้เรื่อง ผมรู้สึกว่าอย่างผมก็น่าจะพอเตรียมใจได้บ้าง ว่าแต่คุณมิยาโกะครับ ค่ะ เหมือนผมถามไปหลายเรื่องแล้ว แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากถามให้ได้เลยครับ ค่ะ เรื่องอะไรหรือคะ ในบรรดาพวกชาวบ้านทั้งหมดที่ไม่ชอบผม พอรู้ไหมครับว่ามีใครนึกเคียดแค้นผมเป็นพิเศษ คนที่ไม่อยากให้ผมเข้าไปในหมู่บ้าน อยากให้ผมไปให้พ้นพ้นหมู่บ้าน เอ้ย ทำไมถึงถามแบบนี้ล่ะคะ ไม่ใช่ว่าคนในหมู่บ้านทั้งหมดจะแค้นคุณหรอก อย่าคิดมากเกินไปเลย เธอเมื่อครู่ที่ฉันเล่าไป ทำให้คุณตีความอย่างนั้น ฉันขอแก้ใหม่แล้วกัน ความจริง ผมมีเหตุผลที่ถามแบบนี้นะครับ ดูสิครับ มีอยู่วันหนึ่งผมได้จดหมายฉบับนี้ ผมยื่นจดหมายขู่สยองขวัญที่ส่งมาให้ผมในเช้าวันหนึ่ง ใช่สิ เป็นเช้าที่ผมไม่มีวันลืม วันที่คุณตาอุชิมาสุถูกวางยาพิษเสียชีวิต ทนายสุวะกับโมริมิยาโกะดูแล้วเบิกตาโตมองหน้ากัน นี่ คุณมิยาโกะครับ สิ่งที่เขียนไว้ในจดหมายกับเรื่องคุณตาจะเกี่ยวกันหรือเปล่าครับ มีใครบางคนวางแผนทำเรื่องน่ากลัว เพื่อให้ผมไปให้พ้นหมู่บ้าน ไม่ อยากให้ผมเข้าไปในหมู่บ้านหรือเปล่าครับ มิยาโกะถึงกับหน้าซีด ไม่ตอบคำถามผมในทันที ขณะที่ทนายสุวะเองก็เลิกคิ้วสูง เข้าใจแล้ว ถ้ามีคนเขียนจดหมายนี้ขึ้นมา แสดงว่าการตายของคุณตาอุชิมาสุ ต้องมีเบื้องหลังลึกซึ้งแอบแฝงแน่ คุณมิยาโกะครับ คุณพอจะนึกอะไรได้บ้างไหมครับ เอ ถ้าเป็นคุณชินทาโร่ครับ คุณรู้จักเขาตั้งแต่ตอนอยู่โตเกียวสินะ คุณว่าเขาน่าจะทำเรื่องอย่างนี้ไหม เขาคงไม่ มิยาโกะปฏิเสธทันควัน แต่วินาทีนั้นแก้มเธอซีดเผือก ปากสั่นเล็กน้อย อาการเหล่านั้นไม่อาจรอดพ้นสายตาของทนายสุวะกับผมได้ คุณชินทาโร่เป็นลูกพี่ลูกน้องผมใช่ไหมครับ ครับ เคยเป็นพันตรี คุณมิยาโกะ คุณพอจะนึกอะไรออกไหมครับ เรื่องนั้น เออเรื่องนั้น นึกอะไรออกหรือ ไม่มีแน่ค่ะ แต่ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาดูเปลี่ยนไปมาก สมัยก่อนเขาออกจะดูมีอำนาจแท้ๆ แต่พักหลังกลับโทรม ตั้งแต่กลับมาหมู่บ้านก็ไม่พูดไม่จาเลย ไม่สิ ไม่ใช่แค่ฉันนะคะ ทั้งหมู่บ้านไม่มีใครพูดกับเขาได้สนิทใจเลยสักคน ค่ะ เขาเกลียดเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถึงเพียงนั้น ฉันถึงไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร รู้สึกอย่างไร แต่ แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนวางแผนการน่ากลัวนี้หรอกค่ะ ถ้าดูจากนิสัยสมัยก่อนของเขาแล้ว ถ้าฟังจากคำพูดของมิยาโกะ เธอพูดเหมือนปกป้องพี่ชินทาโร่อยู่บ้าง แต่คำพูดเหล่านั้นค่อยๆสับสน ทำให้ตีความได้ว่า เธอกำลังลังเล แสดงว่าแม้เธอจะใช้เหตุผลแย้งได้ แต่ไม่อาจค้านความรู้สึกลึกๆของตัวเอง ความแคลงใจนี้ทอดเงามืดพาดผ่านใจผมอยู่ไม่เคยเลือนหาย ซาโตมุระชินทาโร่ ผมจำใส่ในใจว่าคนผู้นี้จะมีแรงจูงใจอันแรงกล้า และไม่เห็นด้วยกับการกลับบ้านเกิดของผมมากที่สุด ขณะเดียวกันผมก็จดจำท่าทางมีพิรุธของมิยาโกะผู้ดูสับสนไว้ด้วย